วันที่ สิบ ธันวาคมของทุกปี เป็นวันสิทธิมนุษยชนสากล สมาคมสิทธิเสรีภาพของประชาชน หรือ สสส และเครือข่ายองค์กรด้านสิทธิมนุษยชน ได้ร่วมกันรวบรวมสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสะท้อนทั้งความก้าวหน้าและความถดถอย เราจะพาไปมอง สิบ ประเด็นความก้าวหน้า และ สิบ ประเด็นความถดถอย เพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์สิทธิมนุษยชนไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างรอบด้าน หนึ่ง กฎหมายสมรสเท่าเทียม ทุกเพศสามารถจดทะเบียนสมรส และมีสิทธิทางกฎหมายเท่าเทียมกัน
การปรับข้อบังคับแพทยสภา สะท้อนการเปลี่ยนสู่การบริบาลสุขภาพเพื่อการยืนยันเพศสภาพ โดยดูแลทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อให้บุคคลมีชีวิตที่ปลอดภัยและสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของตนเอง และการบรรจุฮอร์โมนข้ามเพศในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ช่วยยกระดับสิทธิด้านสุขภาพ ทำให้การเข้าถึงบริการด้านสุขภาพเป็นสิทธิของทุกคน สอง การเปิดสิทธิยุติการตั้งครรภ์โดยชอบด้วยกฎหมาย ให้แก่ผู้ประกันตนหญิง ซึ่งคือผู้ที่ขึ้นทะเบียนประกันสังคมในฐานะเพศหญิง เป็นการยืนยันสิทธิในร่างกายและอนามัยการเจริญพันธุ์ สาม คำพิพากษาศาลฎีกายืนยันหลักความเสมอภาคในกฎหมายแรงงาน โดยรับรองว่าแรงงานข้ามชาติยังมีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์แม้จะมีปัญหาด้านสถานะการทำงาน
สี่ คำแนะนำของอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญา มุ่งลดการจำกัดสิทธิเสรีภาพเกินความจำเป็น
โดยส่งเสริมการใช้หมายเรียกแทนหมายจับ เมื่อไม่มีเหตุอันควรเชื่อว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีหรือยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ห้า การประกาศใช้กฎหมายป้องกันการฟ้องคดีปิดปาก หรือ Anti-SLAPP Law ช่วยคุ้มครองผู้เปิดโปงทุจริตและผู้แสดงความคิดเห็นโดยสุจริต หก บัตรทอง สามสิบ บาท เพิ่มบริการสุขภาพจิตครบวงจร เปิดให้ประชาชนเข้าถึงการดูแลสุขภาพจิตอย่างทั่วถึง สะท้อนการยกระดับสิทธิด้านสุขภาพ คุณภาพชีวิต เจ็ด คดีการวินิจฉัยมาตรา สิบสาม วรรคหนึ่ง ของพรบชื่อบุคคล พศสองพันห้าร้อยห้า สะท้อนว่าประชาชนสามารถใช้กลไกศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบกฎหมายที่กระทบสิทธิและความเสมอภาคทางเพศได้ แม้ศาลวินิจฉัยว่ากฎหมายไม่ขัดรัฐธรรมนูญ แต่กระบวนการได้เปิดพื้นที่ถกเถียงเรื่องสิทธิในการกำหนดอัตลักษณ์และนามสกุลของตนเอง และยืนยันสิทธิในการยื่นขอเปลี่ยนนามสกุลตามกฎหมาย แปด การเพิ่มวันลาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน และให้สิทธิของบิดาลาเพื่อช่วยดูแลครอบครัว สะท้อนความเข้าใจในโครงสร้างครอบครัวสมัยใหม่ และช่วยเสริมความมั่นคงด้านรายได้ของแรงงานโดยไม่เสี่ยงต่อการตกงาน เก้า การประกาศใช้กฎหมายคุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ เป็นการเปลี่ยนจากการสงเคราะห์มาเป็นการรองรับสิทธิและศักดิ์ศรี เพื่อคุ้มครองสิทธิทางวัฒนธรรมและความเท่าเทียมของกลุ่มชาติพันธุ์ และ สิบ การเปิดโอกาสให้ผู้หนีภัยจากเมียนมาเข้าสู่ระบบแรงงานอย่างถูกกฎหมาย อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางความก้าวหน้าเหล่านี้ ยังมีประเด็นถดถอยด้านสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง หนึ่ง คดีไม่รับจดทะเบียนพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย สะท้อนการจำกัดเสรีภาพทางการเมือง และตั้งคำถามถึงสมดุลระหว่างความมั่นคงของรัฐกับเสรีภาพของประชาชน สอง การใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือทางการเมืองดำเนินคดีกับผู้เห็นต่าง ประกอบกับการคุกคามนักปกป้องสิทธิมนุษยชนบนโลกออนไลน์ กระทบเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น และบั่นทอนการตรวจสอบอำนาจรัฐ สาม การฟ้องปิดปาก กรณีเพิกถอนสถานะศิลปินแห่งชาติของสุชาติสวัสดิ์ศรี กระทบเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและการสร้างสรรค์ทางศิลปะ การใช้กฎหมายความมั่นคงจำกัดเสรีภาพเกินความจำเป็น สะท้อนความถดถอยด้านสิทธิมนุษยชนในพื้นที่ชายแดนใต้ และการฟ้องคดีอาญาต่อนักข่าวต่างชาติจากการวิพากษ์วิจารณ์รัฐ สี่ อคติเชิงโครงสร้างในระบบราชการ เช่น การจำกัดโอกาสของผู้พิการส่งผลให้บุคคลถูกปิดกั้นเส้นทางอาชีพอย่างไม่เป็นธรรม และบั่นทอนหลักความเสมอภาคในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม ห้า การแจ้งเตือนและเยียวยาน้ำท่วมไม่ทั่วถึง กลุ่มเปราะบางได้รับผลกระทบมากกว่ากลุ่มอื่น
หก การใช้กฎหมายความมั่นคงและหมิ่นประมาทดำเนินคดีผู้เห็นต่าง ขยายขอบเขตมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จำกัดสิทธิการแสดงออก
เจ็ด สถานการณ์ถดถอยด้านสิทธิความหลากหลายทางเพศ การเลือกปฏิบัติต่อกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส เช่น การเลือกปฏิบัติในการบริจาคโลหิต หรือการปฏิบัติการตำรวจที่เหยียดเพศ
แปด การส่งกลับผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์และเวียดนามจากประเทศไทยไปยังประเทศต้นทาง เป็นการผลักดันบุคคลกลับสู่ความเสี่ยงต่อการทรมาน
เก้า ประชาธิปไตยถดถอย ไม่ผ่านร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่สอง
และ สิบ ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ส่งผลต่อมนุษยธรรม ความสงบสุขของประชาชน สถานการณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยกำลังก้าวหน้าอย่างชัดเจน ในด้านสิทธิทางสังคม สุขภาพ และคุณภาพชีวิต หากแต่เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การรวมกลุ่ม และการตรวจสอบอำนาจรัฐยังคงถูกจำกัด การพัฒนาสิทธิมนุษยชนก็จะยังไม่สมบูรณ์และเปราะบาง ปีนี้จึงเป็นปีแห่งความย้อนแย้ง แม้จะมีความก้าวหน้าของสิทธิเสรีภาพด้านสังคม แต่สิทธิเสรีภาพทางด้านการเมืองกลับถดถอยลง